สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ มีกระเป๋าสตางค์ผู้ชายมาฝากกันนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราเรียกกันว่าแบบมีไส้กลาง ไส้กลางก็คือมีอีกหนึ่งชิ้นเล็กๆสอดอยู่ข้างในคุณสามารถถอดของเขาออกมา แล้วแยกฟังก์ชันการใช้งานได้เลยนะคะ มีหลากหลายรูปแบบค่ะ ตัวกระเป๋าที่เป็นลายสีตัวกระเป๋าที่เป็นตัวรถม้าปริ้นอยู่ด้านนอก หรือแม้แต่ตัวหนังล้วน หรือที่เราจะถนัดเรียกกันว่าสีล้วน รุ่นนี้มีช่องใส่บัตรได้ หก ช่องนะคะ มีช่องใส่ id card ด้วย แต่ไม่มีช่องซิปสำหรับเก็บเหรียญนะคะ มีหลากหลายสีเลือกที่คุณชอบใช้ที่คิดว่าใช่สำหรับคุณนะคะ ใส่ธนบัตรได้แบงค์พันไม่ต้องพับนะคะ ส่วนตัวพี่มองว่ากระเป๋ารุ่นนี้เมื่อเทียบกับราคาแล้วถ้าเราใช้เขาคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ถูกใจชอบใจทักทายกันมาได้นะคะ กระเป๋าจาก usa ซื้อที่ใช้ใช้ที่ชอบค่ะ